สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับตัวแท็บเล็ตนี้นะครับ ถ้าไม่สามารถใช้ปากกาได้นี่ก็ ถือว่า ใช้งานไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่สามารถใช้ปากกาได้นี่ก็คือประสิทธิภาพมันก็จะด้อยลงไปเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงปลายเนี่ยนะครับ มันชอบหล่นนะ ถ้าเพื่อนๆเคยใช้หรือใช้อยู่นะครับ บางทีเราเอาแปะไว้ตรงแม่เหล็กตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วถือไปถือมาบางทีมันหลุดนะหลุดปุ๊บมันหล่นลงไปเนี่ย ปลายตรงนี้นะครับ มันหล่นลงไปแล้วมัน ตกไปที่พื้นอย่างเงี้ยนะครับ มันกระแทกไปเนี่ย ปลายปากกาเนี่ยนะครับ มันเสีย หรือปลาย S Pen เนี่ยนะครับ มันเสีย ก็ทำให้ไม่สามารถที่จะใช้งาน ได้ หรือใช้งานได้ ดีนะครับ ว่าเราก็ใช้ตัวนี้ในการวาดหรือการเขียนอะไรต่างๆนะครับ นะ อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดปลายมันเสียเนี่ยมันจะเขียนไม่ได้นะ ทีนี้ สำหรับตัวของผมเนี่ย มันหล่นนะครับทำให้ปลายตัวนี้เสีย ตอนแรกก็ใจเสียเหมือนกันนะครับว่าโอ้โหแล้วถ้าเกิดเราต้องซื้อใหม่เนี่ยก็คงจะหลายตังค์อยู่นะครับ สุดท้ายแล้วก็เข้าไป ค้นดูนะ ในแอปพลิเคชันที่เขาขายสินค้านะครับ search หาคำว่าปลายปากกา S Pen นะครับ ปรากฏว่ามันมีขายนะครับ เป็นความบังเอิญแล้วก็บวกกับความโชคดีอยู่บ้างนะครับ อันนี้ก็คือปลายเดิมที่ผม ของผมที่มันเสียนะครับ มันจะเป็นสีดำนะครับเป็นไงล่ะ <coughs> มันเล็กนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ อันนี้ของเดิมของที่มากับตัว ปากกานี้นะครับ ดูปลายเขานะครับ นะ มันหัวมันหักนะ <laughs> ปลายมันหักนั่นเองนะครับดูนะครับนี่ นิ้วมันใหญ่หน่อยนะครับ นิ้วมืออย่าไปดูนิ้วมือนะครับ ดูที่ปลายปากกา S Pen นะครับ นะมันเวลาเราเขียนเนี่ยนะครับ ผมจะถอดออกให้ดูนะ ซึ่งเวลาถอดเนี่ยก็ไม่ยากนะครับ อ่า อันนี้มันมันแข็งอยู่นะครับ เขาจะให้ตัวแกะออกมา เขาจะให้ตัวแกะมาด้วยนะครับ อันนี้คือตัวแกะนะ เวลาเราซื้อเนี่ยเขาจะให้มาในชุดนี้นะครับ ตัวแกะนะครับ ใช้งานง่าย ๆนะครับ อ้าว <laughs> มันมองไม่ชัด มันมองผ่านตัวกล้องแล้วมันมองไม่ชัดนะครับ หนีบตรงไหนอะ เพื่อนว่าตอนที่ผมถอดเนี่ย ผมดึงออกมาเลยนะครับ นี่นะฮะ ใช้ตัวนี้ช่วยบีบแล้วก็ดึงออกมา แต่ของตัวของผมที่ถอดเนี่ย เอามือมันดึงออกมาได้เลยนะครับ อันนี้คือของเดิมของของที่มากับตัว S Pen ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นสีดำก็คือเวลาเราใช้เนี่ย เวลาวาดเนี่ยเห็นนะครับ มันไม่ไปนะครับ มันไม่ไป เพราะว่ามันไม่แข็ง ตัวปลายเนี่ยมันไม่แข็งนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เข้าไปดูปรากฏว่ามันมีขาย เออ โชคดีแฮะ นี่นะครับ ของเดิมมันผมดึงออกมาได้เลยนะ ไม่ต้องใช้ตัวช่วย ไม่ต้องใช้ตัวดึงอย่างแต่อย่างใดนะครับ หลังจากนั้นก็เวลาใส่ก็ พอเราซื้อมานะครับ ซื้อมามันก็มาทั้งชุดอย่างนี้แหละนะครับ มาทั้งชุดนะเดี๋ยวผมให้ดูทั้งชุดของเขานะครับ ก็กดเข้าไปง่ายๆนะครับ แล้วก็ใช้งานได้เลย อ่า ไม่ต้องไปซื้อ S Pen ใหม่นะครับ แล้วเพื่อนๆที่ไม่มีประสบการณ์เหมือนผมนะ เพราะนั้น อันนี้ก็เอามาแนะนำเพื่อนๆนะครับ เผื่อ เผื่อเพื่อนๆมีเจอประสบการณ์แบบผมแล้วไม่รู้นะครับ แล้วเมื่อซื้อมาแล้วเนี่ย เปลี่ยนแล้วเนี่ยเพื่อนๆคงคงรู้จักท่อหดนะครับ ท่อหดก็คือเส้นละประมาณ สามถึงห้า บาท ซื้อเอ่อที่บ้านหม้อหรือที่แอปพลิเคชันก็ได้นะครับ ซื้อมาแล้วก็ใช้ไฟลนให้มันหดด้านปลายนี้นะครับ นี่นะเวลาเราใส่ก็มันเหมือนกับเป็นหมวกกันน็อกให้นะครับ เวลามันหล่นก็ไม่ไม่ต้องไปกลัวนะครับนะหล่นกระแทกได้สบายนะครับ เพราะตัวนี้มันจะ safety ให้นะ ผมก็ทำนี่แหละนะครับ เอาไว้ใช้นะครับ หล่นก็ไม่กลัวนะครับ คราวนี้ก็ไม่ได้กินผมละคราวนี้นะฮะคราวนี้ก็ไม่ได้กินผมแล้ว เพราะผมใส่ปลอกให้หรือใส่หมวกกันน็อกให้กับตัว S Pen ผมละอ่าเขาจะมาทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับอ่าเขาก็จะมีปีเป็นร่องนะครับ เป็นร่อง เป็นร่องนะครับ แล้วก็ใส่แล้วก็ดัดนะ เป็นปีกปากกา เป็นปีกอ่ากระดาษแข็งๆนะครับ เนี่ยครับ ก็ใส่ให้เขาตรงร่องนะครับ เนี่ยครับ เขาก็จะ ก็จะอยู่ตามนี้ละอ้าว อยู่นะ เขาให้มาสองตัวนะครับ ตัวปลาย S Pen เนี่ยนะผมใส่ไปตัวหนึ่งแล้วยังเหลืออีกตัวหนึ่ง สีขาวสีดำไม่เป็นไร เราเราใช้งานเองนะครับ อันนี้ก็คือกล่องครับ มันจะมาอย่างนี้นะครับ ส่วนร้านนะครับ ผมจำชื่อร้านไม่ได้ละ เพื่อนๆก็ลองไปค้นหาดูนะ คือเลือกราคาที่สูงหน่อยนะครับ อย่าอย่าเลือกราคาถูกนะ เพราะว่าคุณภาพมันคู่ราคาอยู่แล้วนะ นี่นะครับเพื่อนๆ คือผมไม่อยากแนะนำร้านนะ เผื่อ เพื่อนๆซื้อไปใช้แล้วมันไม่ดีก็จะมาโทษผมนะครับ เพื่อนๆไปเลือกแล้วก็ตัดสินใจซื้อเอาเองดีกว่านะครับ แนะนำว่าอยู่ในแอปพลิเคชันพวก Lazada Shopee อะไรต่างๆเนี่ยครับมีขายนะครับ นี่นะฮะก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้รับรู้นะครับ จะได้เผื่อมีปัญหาเจอ เจอเหมือนผมนะครับ จะได้ไม่ต้อง อาคิดวิตกกังวลอะไรมากนะครับ สวัสดีครับ